สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับจูนและร้านไลออนคาร์กันอีกเช่นเคยนะคะสำหรับวันนี้ค่ะ เรามีการจัดส่งมอบรถนะคะ เคสลูกค้าต่างจังหวัดนะคะ ทั้ง 2 คันเลย และทั้ง 2 เคสนี้นะคะ ลูกค้าไม่ได้เข้ามาดูรถที่หน้าร้านนะคะ ลูกค้าดูช่องทางออนไลน์ จองผ่านออนไลน์ 100% อีกนั่นเองแล้วนะคะ และสำหรับ 2 คันนี้นะคะ เรายังส่งนะคะไฟแนนซ์ไปเซ็นเอกสารถึงที่บ้านลูกค้าเลยนะคะ ไฟแนนซ์อนุมัติปุ๊บนะคะ เราก็มีบริการจัดส่งรถถึงบ้านลูกค้าเลยนะคะสำหรับเคสนี้นะคะ ไปส่งที่จังหวัดระยองนั่นเองค่ะ และสำหรับคันนี้นะคะ ไปส่งที่ภาคใต้ก็คือจังหวัดตรังนั่นเองนะคะ ลูกค้าไม่สะดวกมารับรถนะคะ แล้วก็มีบริการจัดส่งรถถึงหน้าบ้านลูกค้ากันเลยนะคะ และสำหรับลูกค้าคนไหนนะคะ ที่สนใจรถจากทางร้านไลออนคาร์นะคะ ก็สามารถโทรเข้ามานะคะ หรือจะทัก inbox กันเข้ามาได้เลยนะคะ เราดูแลลูกค้าทุกช่องทางเลยนะคะ แล้ววันนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์ให้จูนด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ และสำหรับเคสนี้นะคะ ลูกค้านะคะ ซื้อผ่านออนไลน์ 100% ค่ะ เราก็ฟรีบริการจัดส่งรถถึงบ้านลูกค้าจังหวัดตรังนั่นเอง